สวัสดีค่ะลีน่านะคะ วันนี้ลีน่าจะมาคุยเกี่ยวกับ Wheatgrass กันนะคะ ตึงตึงนี่ค่ะ ทำไมถึงจะต้อง Wheatgrass Wheatgrass เนี่ยเป็น Pollitin ตัวแรกเลย ที่อยากแนะนำให้คนที่มีทั้งสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็คนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยได้ลองทานนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวพื้นฐานเลยที่แบบ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก แล้วก็ใครอยากจะดีท็อกซ์ร่างกาย อยากจะฟื้นฟูร่างกาย ต้องเริ่มจาก Wheatgrass ก่อนนะคะ มันดียังไงก็ใน Wheatgrass เนี่ยมันประกอบด้วยแร่ธาตุ กรดอะมิโนเอนไซม์ต่างๆที่สำคัญสำคัญแล้วก็จำเป็นกับร่างกายเยอะมากนะคะ มีธาตุเหล็ก มีแคลเซียม มีวิตามินซีนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งคลอโรฟิลที่ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันทำมาจากต้นอ่อนข้าวสาลี Organic นะคะ มันมีสารซาโปนินที่ช่วยออกฤทธิ์ในการกำจัดสารพิษ มันจะช่วยขจัดสารพิษต่างๆออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็ล้างสารพิษในเลือดแล้วก็ตับ ปรับความสมดุลความเป็นกรดด่างของเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาโรคโลหิตจางได้ แล้วใครบ้างที่ควรจะรับประทานนะคะ แนะนำจากประสบการณ์จริงของตัวเองก่อนเลยนะคะ ก็คือ คนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายค่ะ ถ่ายไม่ไม่ทุกวันท้องผูกนะคะ เวลาเข้าห้องน้ำแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยถ่ายไม่สุดนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหาร ท้องชอบอืด อาหารไม่ย่อย คนที่มีปัญหาพวกลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะ โลหิตจาง มีแผลในช่องปากคอนะคะ คนที่เป็นโรคภูมิแพ้พวก เอส แอล อี นะคะ มีปัญหาเรื่องโรคริดสีดวงทวารนะคะ คนที่ได้รับ เคมีบำบัดนะคะ คนที่เป็นโรคมะเร็งอะค่ะ ที่เขาได้รับเคมีบำบัดคีโม การฉายรังสีพวกนี้นะคะ เม็ดเลือดเขาก็จะต่ำลงนะคะ ถ้าได้รับ Wheatgrass เข้าไปก็จะช่วยเพิ่มค่าเม็ดเลือดแดงได้นะคะ คนที่มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งนะคะ เพราะว่าใน Wheatgrass มันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งคลอโรฟิลล์นะคะ ที่จะเป็นสารที่พาให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ดีมากๆนะคะ วิธีการรับประทาน Wheatgrass นะคะ ก็วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ ก่อนอาหารสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ทานกับน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำอุ่นนะคะ ไม่ทานกับน้ำเย็นนะคะ เราจะมาดูลักษณะเม็ด Wheatgrass กันค่ะ นี่ค่ะ Wheatgrass ตึงตึง สีเขียวๆนะคะ ใครที่มีปัญหากลืนไม่ได้เคี้ยวได้เลยค่ะ เพราะว่า ไม่ขมนะคะ ผลิตภัณฑ์ Pollitin ทุกตัวของเราเป็น Organic นะคะ สามารถเคี้ยวแล้วก็ดื่มน้ำตามได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ Wheatgrass หนึ่งกระปุกมีทั้งหมด ห้าสิบ เม็ดนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ส่วนลดตามมาทางนี้เลยค่ะ เพียงแค่กดไลค์และ Inbox มาที่ Facebook Pollitin Nutrient of Life นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าดูคลิปแล้ว เท่านี้ก็จะได้รับโค้ดส่วนลด ห้าร้อย บาทสำหรับซื้อผลิตภัณฑ์ Pollitin ไปเลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ หรือถ้าใครจะสอบถามเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อลีน่าได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ